การคูณนะ เดี๋ยวเราจะมาดูการคูณเลขนะ หลักเดียวก่อน อย่างข้อแรกการคูณเลขหลักเดียวหรือ1หลักนะ ถ้าสมมติว่าเรายังไม่คล่องให้เราเขียนตัวเลขห่างๆกันแบบนี้ ก็คือเวลาเราพูดว่า 402 เราก็เขียนเลข 4 เลข 0 และเลข 2 เราพูดว่าคูณต่อเราก็เขียนว่าคูณ แล้วก็เขียน7ขีดเส้นใต้เรียบร้อย ทีนี้วิธีการคูณเลขหลักเดียวเนี่ยในเมื่อ7อะค่ะมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เราก็ต้องคูณและเอาตัวเลขเนี่ยให้ตรงกับทุกตัวข้างบนเลย เวลาคูณนะคะ ตั้งให้ตรง ก็คือ7คูณ2เป็น14ใส่4ใส่4ทด1ใส่4ทด1 7คูณ0จะได้0นะคะ ทดอีก1เป็น1 7 4เป็น28นะ ก็ได้เป็น2814ใส่ลูกน้ำคั่นให้เรียบร้อยแล้วก็ขีดเส้นใต้2เส้น เวลามองนะคะ ให้มองว่าตัวนี้มันคือตัวเลข มันคือตัวเลขทั้งหมด ไม่ต้องไปเห็นศูนย์และตกใจหรืออะไรทั้งสิ้น ให้ทำการคูณปกติไปเลย ทีนี้ลองมาดูการคูณเลข1หลักอีกข้อหนึ่งนะ ข้อนี้นะคะก็คือเลข5อยู่ตรงนี้ เวลาเราคูณเราก็ใส่เลขให้ตรงกับเลข5นะคะ ก็คือ95เนี่ยได้45ก็ใส่5ทด4 5 2เป็น10ทด4ก็เป็น14ทด1 5 2 10ทดอีก1ก็กลายเป็น11นะคะ ข้อนี้ก็ตอบ 1,145 ขีดเส้นใต้2เส้นให้เรียบร้อย ทีนี้พอเปลี่ยนเป็นการคูณเลข2หลักบ้างเนี่ย จาก concept เดิมวิธีการเดิมที่เราคุยกันนะคะ ก็คือถ้าตัวคูณอยู่ตรงไหนก็ให้ใส่เลขที่คูณตรงกับตัวคูณตัวนั้น การทำ2หลักก็เช่นกันนะคะ ดูตัวอย่างสมมุติว่าเราเอา9เนี่ยไปคูณกับ5ผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังคงอยู่ตรงตำแหน่งเดียวกับเลข9อยู่นะคะ อย่างเช่น95ได้45ก็ใส่5นะคะ ทดกับ4 9 6 54 54บวกกับอีก4ก็กลายเป็น58โอเค ทีนี้มันมีเลข7อีกตัวหนึ่งนะคะ มีเลข7อีกตัวหนึ่ง เราจะทำยังไง พี่เอ๋ขอเปลี่ยนสีละกัน โอเค เอาเป็นสีฟ้า เลข7เอาไปคูณกับ5เลข7เป็นตัวคูณ เพราะฉะนั้นตำแหน่งที่ได้ก็ยังต้องตรงกับเลข7เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรามาดูกันนะ7คูณ5ได้35ก็ใส่5ทด3 7คูณ6เป็น 42 ทดอีก 3 ก็เป็น 45 45 โอเค ทีนี้ตัวคูณเราเป็น2หลัก มันก็จะมี2แถว หมดแล้วเราก็ขีดเส้นใต้ขั้นนะคะ แล้วเราก็เอาเลข2แถวเนี้ยมาบวกกัน ทีนี้น้องๆบางคนนะคะ งงว่าเลข5มันจะบวกได้ยังไงในเมื่อตรงนี้เป็นช่องว่าง เราก็สามารถใส่0เพิ่มได้นะคะ ใส่0เพิ่มไปเลย ก็จะได้เป็น5บวก0ได้5 8บวก5เป็น13ก็ใส่3ทด1 5บวก5เป็น10ทดอีก1เป็น11ก็ทด1แล้วก็ตรงนี้เป็นเลข4ทดอีก1ก็เป็นเลข5ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้2เส้น ทีนี้เรามาคุยกันหน่อยนะ เวลาที่เราเขียนนะคะ เราจะเขียนเลขก็เขียนให้ชัดเจนไปเลย การตั้งหลักทดจะเขียนทดตรงไหนก็เขียนให้ชัดเจนไปเลยนะคะ เวลาที่น้องๆใช้ ปากกาหรือดินสอสีเดียวกันเนี่ยไม่เป็นไรนะ เราสามารถที่จะทดขึ้นข้างบนแบบนี้ได้นะคะ อย่างทด4ตัวแรกเนี้ย พอเรากลับมาดูเนี่ย เราก็จะรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นของเลข9 เพราะการคูณเลข9เนี่ยเกิดขึ้นก่อน ทดเลข3ตัวหลัง มันก็เป็นการคูณของเลข7 แล้วเขียนอยู่ข้างบนอย่างเงี้ย แสดงว่าเลข7อ่ะเกิดทีหลังนะคะเราลองมาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ ข้อนี้นะ ตัวตั้งมี3หลัก แต่ตัวคูณมี2หลัก ก็ทำไม่ต่างกันนะคะ เราก็เริ่มจากการเอา5นะคะ ไปคูณเป็นตัวคูณก่อนนะ ตำแหน่งที่ได้ก็จะต้องตั้ง ตัวแรกก็จะต้องตรงกับเลข5นะ5คูณ2ก็เป็น10ใส่0ทด1นะคะ5 3เป็น15ทดอีก1ก็เป็น16ใส่6ทด1 5 5เป็น25ทดอีก1เป็น26นะคะ ต่อไปเราจะใช้4เป็นตัวคูณพี่เอ๋เปลี่ยนสีก่อนนะ เอาสีม่วงละกัน4เป็นตัวคูณนะคะ เราก็ต้องตั้งตัวแรกที่คูณได้ให้ตรงกับเลข4 4คูณ2เป็น8นะคะ4คูณ3เป็น12ใส่2ทด1ต่อไป4คูณ5เป็น20ทดอีก1ก็เป็น21นะคะ แล้วเราก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้ เราก็เอาเลขมาบวกกันนะคะ ตรงนี้เราก็เติม0ถ้าเลขมันเยอะพยายามเขียนห่างๆนะคะ มันจะได้ดูง่ายขึ้น0บวก0เราก็ได้0 6บวก8เป็น14ใส่4ทด1 6บวก2เป็น8ทดอีก1เป็น 9 2บวก1เป็น3ตรงนี้ก็ได้เป็นเลข2ใส่ลูกน้ำหรือคอมมาให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้2เส้นข้อนี้ก็เลยตอบ 23,940 สังเกตเวลาพี่เออ่านนะคะพี่เออ่านตรงไหนพี่เอก็จิ้มตัวนั้นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอ่านแล้วจิ้มไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยไม่พลาดนะคะ ต่อไปเป็นการคูณเลข3หลักนะคะการคูณเลข3หลักก็ไม่ต่างจากคูณ2หลักเลยเพียงแค่มันมี3แถวมาบวกกันเท่านั้นเองนะคะก็ค่อยๆไล่ทำไปนะมาดูโจทย์ข้อนี้กันนะคะพี่เอขอเปลี่ยนเป็นปากกาสี เขียวละกันนะคะสีเขียวมาดูกันนะคะ เลข1จะเป็นตัวคูณตัวแรกใช่ไหมคะเราก็ตั้งผลคูณตัวแรกให้ตรงกับเลข1ดูเลย1คูณ9ก็ได้9 1คูณ0ก็ได้0 1คูณ5ก็ได้5นะคะทีนี้ตรงนี้เป็นเลข0เราก็คูณเหมือนเดิมค่ะมี0เป็นตัวคูณก็ตั้งให้ตรงกับเลข0 0คูณ9เราก็ได้0 0คูณ0เราก็ได้0และ0คูณ5เราก็ได้0นะคะต่อมามันยังไม่หมดนี่มันเป็น3หลักยังเหลือตัวคูณที่เป็นเลข3อีก1ตัวเราก็จัดการเลยเราก็ตั้งตัวแรกเนี่ยให้ตรงกับเลข3คือตรงนี้นะคะไปคูณเลย3คูณ9ก็ได้27ก็ใส่7ทด2 3คูณ0ได้0นะคะทดอีก2ก็เป็น2 3คูณ5เป็น15นะคะก็ใส่อย่างนี้ได้เลยทีนี้เราก็มาบวกเลข3หลักนะคะ เราก็เติม0ตรงที่ช่องว่างๆนะคะจะได้ทำได้ง่ายขึ้นดูง่ายขึ้น9บวก0บวก0ก็ได้9 0บวก0บวก0ก็ได้0 5บวก0ได้5บวกกับ7 5บวก7ก็กลายเป็น12ใส่2ทด1นะคะ0บวก2นะคะได้2ทดอีก1ก็เป็น3นะคะตรงนี้มีแค่เลข5ก็ดึงลงมาเลยมีแค่เลข1ก็ดึงลงมาแล้วเราก็ใส่ลูกน้ำหรือคอมมาให้เรียบร้อยนะคะขีดเส้นใต้2เส้นนะคะข้อนี้ก็เลยตอบ 153,209นะคะเรามาดูอีกข้อหนึ่งนะคะ น้องๆจะได้คล่องขึ้นนะ ก็มีเลขเป็น3หลักเหมือนเดิม แล้วก็มีตรงนี้เป็นตัวคูณนะคะ เราก็เริ่มคูณโดยคูณจากเลข3ก่อนนะคะ เลขที่ได้จากการคูณจากเลข3ตัวแรกก็ใส่ให้ตรงกับเลข3นะคะ3คูณ8เป็น24ก็ใส่4ทด2 3คูณ7เป็น21 21ทดอีก2ก็กลายเป็น22 23เนาะก็เป็น23ก็ทด2นะคะ3คูณ2เป็น6ทดอีก2ก็กลายเป็น8นะคะ ต่อมาเราก็เอาเลข4เป็นตัวคูณ ซึ่งตำแหน่งแรกที่เราใส่เราต้องใส่ณจุดนี้พี่เอ๋จุดไว้ก่อน8คูณ4เป็น32ก็ใส่2ทด3นะเดี๋ยวเปลี่ยนสีก็ได้ มาเป็นสีฟ้า ตรงนี้เป็นเลข2สีฟ้าแล้วตรงนี้ก็เป็นทด3เขียนบนหน่อยเนาะ ต่อไป4คูณ7เป็น28 28ทดอีก3ก็กลายเป็น31ก็ใส่1ทด3นะคะ4คูณ2เป็น8 8บวกอีก3นะคะเลขที่ทดก็จะกลายเป็น11นะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือเลข3นะคะ เลข3ตัวแรกที่คูณได้จากเลข3เราก็ต้องใส่นะตรงจุดนี้นะคะ3 8เป็น24ก็ใส่4นะคะทด2 3 7เป็น21ก็กลายเป็น22 23นะคะก็ใส่3ทด2 3 2ทด2ตรงนี้3 2เป็น6ทดอีก2ตรงนี้ก็กลายเป็น8นะคะหมดแล้วนะคะเราก็ขีดเส้นแล้วก็บวกเลขกัน โอเค ทีนี้เราก็มาดูนะคะก็บวก3หลักปกติเนอะ4บวก0บวก0ได้เป็น4 3บวก2เป็น5 8บวก1เป็น9นะคะ9มาบวกกับ4ได้เป็น13ก็ใส่ทด1นะคะสังเกตนะ เนื่องจากว่าจริงๆมันอาจจะต้องมีตัวเลขตรงนี้ซึ่งมันเป็นตำแหน่งตรงนี้ตรงนี้ พี่เอ๋ไม่เขียนแต่พี่เอ๋เขียนข้างบนนี้เลยเพื่อให้มันรู้ว่าเราเป็นเลขทดนะคะเราจะไม่ใส่ตรงนี้นะคะเราจะไม่ใส่ตรงนี้นะ ต่อนะคะ1บวก3เป็น4ทดอีก1เป็น5นะคะต่อมา1บวก8เป็น9เราก็ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยขีดเส้นใต้2เส้นข้อนี้ก็เลยตอบ 90,000 นะคะ 1,354 นะคะ จากที่ทำมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเลข 1 คูณเลข 1 หลัก คูณเลข 2 หลัก หรือคูณเลข 3 หลักก็ตามนะคะ มันก็แค่ว่าเวลาเราคูณที่ตัวไหนเราก็ต้องตั้งเลขตัวแรกให้ตรงกับตัวคูณตัวนั้นนะคะ แค่นั้นเองนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจก็ลองดูอีกรอบหนึ่งได้นะคะ ไม่ได้ยากเลย สู้ๆนะน้องๆ ขอให้ทำ คะแนนจากเรื่องนี้ได้นะคะ ขอให้สอบ ทำคะแนนจากเรื่องนี้ได้นะคะ โอเค พี่เอ๋ไปก่อน สวัสดีค่ะ